เดี๋ยวเรามาเช็คค่าความร้อนของ ตัวอินเวอร์เตอร์กันนะครับ ถ้าเป็นที่มีแสงแดดนะครับ ตัวจับอุณหภูมิก็จะมีความร้อนนะครับ แล้วก็จะแจ้งสถานะนะครับ โดยประมาณกี่องศา 40 35 องศาอะไรอย่างเงี้ยฮะ พอเราส่องเข้าไปในตัวตู้อินเวอร์เตอร์นะครับ อินเวอร์เตอร์ก็ อยู่ที่ 41 องศานะครับ นะ อยู่ที่ 41 องศา นะครับ ในตัวตู้ก็จะร้อนนะครับ นะในส่วนตู้ control นะครับก็ไม่ร้อนนะครับ นะก็จะร้อนอยู่ตรงตู้ นะฮะ นะครับ อุณหภูมิของ ชุดตู้นะครับ ก็จะอยู่ที่โดยประมาณ 41 องศา ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ณจุด สายไฟก็